สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมาพบปะกันอีกแล้วครับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง วันนี้เฮาก็ได้อันน่ะ ส้มตำถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ตำถั่วแล้วก็ อ่าหูงัวหูงัว หูงัวย่างอืมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แล้วก็หม่ำ หม่ำตามเคย โอ้ยต้นกล่อง อ่ะเห็นแกงบ่พี่น้องเห็นแกงบ่ นะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเพี้ยนข้าวแรงข้าวง่ายนำกันพี่น้อง นี่หู หูงัว หูงัวย่างแล้วเราก็มาต้มอีกทีนึงนะพี่น้อง แซ่บคักอ่ะแนะนำนี่ ติ๊บข้าวเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องบ่หลายอย่างห้างวันนี้มาลุยกันเลยพี่น้อง จวดจวดแล้วพี่น้อง อืม ย่างกับดีพี่น้องเนาะ อย่าบาดคำเลยพี่น้องเด้อ สวยเลย อืม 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 หูงัว อืม หยาบ <laughs> แต่ก็แซ่บพี่น้อง อืม อืมน้ำ น้ำพี่น้อง อืม สบายดีสวัสดีครับผม เนาะ อืม อืม ตำตัวพี่น้องตำตัว อืม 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 หูงัวหูงัวย่าง สบายดี สวัสดีครับผม เขาเหมือนกันเด้อไกลอยู่ไกล อืม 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 มัม อืม มัมตั้งแต่มื้อนั้น มัวมาฝาก อืม เขาถึงเขา อืม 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 หยาบมันจะแซ่บ <coughs> มันกุดกุดกุด อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> มามามา ทำงานบ่มื้อนี้ อืม อืม สบายดีสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีสุภูทุกคนเด้อ อืม อืม สัญญาณกับบดีพี่น้องไหม อืม อืม มัมเนื้อ สบายดีคนที่เขามาดังเด้อ อ่ะ อืม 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 อ๋อ น่ากินมาก <coughs> แซ่บแซ่บแซ่บมากินกันมา มัมมัม อืม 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 เอาแสวตีแมวนะ อืม เพชรใส่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อืม ผมหนัก อืม หยาบพี่น้องหยาบ ต้มหยาบพี่น้องเนื้อหยาบไปกินไม่ได้ ของต้มซะก่อน ต้มอีกทีนึง อืม กินไม่ขาดหรอกนะ อืม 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 ต้นยาปัญญาปะครับ อืม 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 ยำดังกุดกุดกุดอ้า สุดยอดละ อืม สัญญาณกับบุรี อืม อ่ะ สาวเตะ อืม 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 ก็จะเรียกหากินตัวนี้มันบ่หยาบแล้วอืม อืม บ่หยาบกินได้ อืม นะครับ แซ่บแซ่บแซ่บนะ อืม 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 สบายดีสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเด้อ ทำมาดัง อืม ปาดเลย สมแห้ง โอ้ยหยาบ ว่างสิโทรหา โทรมาบริษัทสาย ค่าไหล ค่าไลฟ์สดบ่ได้รับ อืม เฮ็ดครับพี่น้องเอ้ย ส้มตำ อืม ขาดกวาดด้วยอ๋อ ต้องเห็นเลยพี่น้องเอ้ย หูงัว อืม เอามาล่นไฟเอาหนังออก เอาไปต้ม อืม เฮ็ดได้หลายเมนูเลยหูงัว น้ำแซ่บแซ่บพร้อมนะ ยิ้มครับนะ ยิ้มไม่ออกเนาะยิ้มอืม อืม กินซัมบีมพี่น้องกินกินซัมบีม อืม สัญญาณกับบุรี ฮะ บ่เบิดพี่น้องเอ้ย อืม หลายอยู่ อืม บ่เบิด <laughs> เอาซัมบีมเนาะพี่น้องเนาะ บ่มากว่ากันนะพี่น้องเนาะอืม มากดไลค์ใส่กดแชร์แล้วพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบด้วยพี่น้องแล้วก็เพจเพจบ่าวสันพาสวบ Facebook ดุยท่องซุกพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวสันพาสวบได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ตอนน้อง ได้ครับเบิ่งครับชมแล้วพี่น้องเนาะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับผม